สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆนักธุรกิจ ท่านนะครับ วันนี้ผมโค้ชสิทธิ์นะครับ วันนี้นำความรู้ในเรื่องของ นะครับเอ่อ คริปโตวอลเล็ต มาฝากนะครับคริปโตวอลเล็ตคืออะไร นะครับคริปโตวอลเล็ตก็คือกระเป๋าสำหรับ นะครับใส่เหรียญคริปโต กระเป๋าสำหรับทำธุรกรรม นะครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันนั้น ถือว่าเป็น นะครับที่นิยมกระแส นะครับเพราะว่า คนไทยเรานั้นตอนนี้เริ่มหันเข้ามาสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล นะครับซึ่งเศรษฐกิจดิจิทัล ก็ จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีของบล็อกเชน เทคโนโลยีของ Smart Contract นะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็ในส่วนของ Crypto Wallet อ่า Cryptocurrency นะครับณปัจจุบัน นะครับข่าวคราวไม่ว่าจะทำงานธนาคารในประเทศไทยธนาคารยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทย เอส ซี บี วันนี้ นะครับก็ เอาไม่อยู่แล้วนะครับกระโดดลงมาร่วม นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจในส่วนของ Exchange ในเรื่องของ Cryptocurrency ดังนั้น ในส่วนของ Crypto Wallet จึงมีความจำเป็นจึงมีความสำคัญที่คนไทยเรานักธุรกิจเรา นักธุรกิจออนไลน์ นะครับที่จะต้องศึกษาหาความรู้ และรู้จักวิธีการใช้งานหรือทำความรู้จักกับ Crypto Wallet ซึ่งณวันนี้ผมจะนำในส่วนของ นะครับ Crypto Wallet ที่ชื่อว่า MetaMask นะครับมา ให้ทุกท่านได้ทำการติดตั้ง แบบง่ายๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าตัวของผมเองนั้นได้ทำ แพลตฟอร์มธุรกิจที่ไร้ตัวกลางที่ชื่อว่า Solution นะครับก็จะถือโอกาสตรงนี้ มอบ ความรู้ตรงนี้ นะครับในเรื่องของการใช้ Crypto Wallet การใช้เมนูต่างๆรวมไปถึงการสมัครในส่วนของแพลตฟอร์มของธุรกิจ Solution นะครับมาฝากในช่วงท้ายๆด้วยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอ นะครับ นะครับขออนุญาตแชร์หน้าจอ นะครับ นะครับ วันนี้เอาแบบบ้านๆแบบธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นก็ไม่ใช่ ยูทูบเบอร์อะไร นะฮะ เพียงแต่ว่าวันนี้ นะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ในส่วนของ Crypto Wallet ที่ชื่อว่า Metamask มา คิดว่า นะครับ พอที่จะแบ่งปันความรู้เหล่านี้ให้เพื่อนๆนักธุรกิจคนใหม่ นะครับ เข้ามานะฮะ เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้เนาะ โอเค นะครับ นี่คือการติดตั้งกระเป๋า Metamask ใหม่ล่าสุดนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมโค้ชสินนะครับ ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการติดตั้งกระเป๋า Metamask นะครับ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Crypto Wallet นั่นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับทุกท่านครับ อันดับแรกครับทุกท่าน นะฮะ ใครที่มีมือถือเป็น Android นะครับ เราก็ไปที่ Play Store ครับ หรือใครที่เป็นระบบ iOS นะครับ คุณก็ไปที่ App Store นะครับ ไปพิมพ์คำว่า MetaMask ที่อยู่ข้างบนนะครับ M A T M E T A นะครับ นะครับ อ่า นะฮะ MetaMask แล้วก็กดติดตั้งครับ นะครับ กดติดตั้ง เมื่อท่านติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หรือเราคลิกไปที่โลโก้หัวสุนัขจิ้งจอกสีเหลืองๆทองๆนะครับ นะฮะ พอท่านเข้ามาสู่ในเมนูนี้เนี่ยนะครับ ให้ท่านมากดคำว่า get start ตรงนี้ครับ นะ ง่ายๆนะครับ พอท่านกด get start มันก็จะเข้ามาสู่ในเมนูของ wallet setup ก็คือมันจะขึ้นคำว่า import using select recovery อ่า recovery phrase นะครับ อ่า import using หมายความว่าอะไร import using ก็หมายความว่าหากว่าท่านเคยเปิดกระเป๋าแล้ว หรือท่านมี สิบสอง วลีแล้วนั่นเอง ท่านก็สามารถที่จะเอามา import ในกรณีที่ท่านเปลี่ยนเครื่องใหม่ หรือโทรศัพท์ท่านหายนะครับ โทรศัพท์ท่านน็อกท่านก็จะต้องใช้ในส่วนของ import using ตรงนี้นะครับ แต่เราจะเปิด กระเป๋าใหม่ นะครับ เปิดบัญชีใหม่ เปิด account ใหม่ ท่านก็มาตรงนี้เลยครับคำว่า create a new wallet ครับ เมื่อท่านกด create a new wallet มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้ท่านดูฝั่งซ้ายเป็นหลักก่อนนะครับ อ่าพอมาถึงหน้านี้ให้ท่านเอามือสไลด์ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ สไลด์ขึ้นไป นะครับ พอท่านสไลด์ขึ้นไปเนี่ย ปุ่ม I agree มันจะขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่า I agree ตรงนี้นะ นะครับ เมื่อท่านกด I agree เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ให้ท่านมา มันก็จะมาเข้าสู่ในเมนูของอ่าการอ่าที่ระบบของเขาเนี่ยนะครับ ใช้เป็นนโยบายหรือว่าข้อบ่งใช้หรือกฎข้อระเบียบต่างๆนั่นเองนะครับ ให้ท่านมากดตรงนี้ครับ นะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงคำว่า I agree ตรงนี้นะครับ ไปติ๊กนะครับ ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะแถบตรงนี้มันจะมีคำว่า accept อยู่แต่ท่านจะมองเห็นเป็นจางๆนะครับ ท่านยังจะกดไม่ได้ ให้ท่านเลื่อนตรงนี้ครับ แถบสีน้ำเงินที่เป็นคำว่าเว็บไซต์ แต่โทรศัพท์บางเครื่องอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับ ให้ท่านเลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เมื่อท่านเลื่อนขึ้นไปข้างบน ท่านก็มากดตรงนี้ครับ ปุ่มวงกลมแล้วมีหัวลูกศรแบบนี้ ท่านกดไปป๊บเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มนี้ขึ้นมาครับนะฮะเห็นไหมปุ่ม accept ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษพวกนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปนี่อะไรมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราคนที่จะเข้าไปใช้ไปเปิด Account เนี่ย เราจะต้องทำตามอยู่แล้วนะครับ ท่านกดปุ่ม accept พอท่านปุ่มกดปุ่ม accept ปุ๊บมันก็จะเข้ามาในเมนูที่ท่านจะต้อง create password หรือใส่รหัสผ่านนั่นเอง ซึ่งของตัวรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของอสิ่งที่เราจะต้องจดไว้ก่อนนะครับ ท่านจะต้องสร้างรหัสผ่านไว้ก่อน ก็จะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็จะดีหรือจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ในเรื่องของตัวเลขท่านอาจจะจำง่าย แต่มันก็เสี่ยงที่กระเป๋าท่านจะโดนแฮ็กง่าย เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็ใส่นะครับรหัสผ่านเข้าไป ซึ่งจะประกอบตัวอักษรนะครับ ไม่ต่ำกว่า แปด ตัวนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าโชว์นะครับ ตรงคำว่าโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านกดคำว่าโชว์ท่านก็จะเห็นตัวเลข แต่ว่าถ้าหากว่าท่านไม่ได้กดคำว่าโชว์ตัวนี้มันก็จะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เป็นจุดๆแบบนี้กด accept แล้วนะครับ มันก็จะมาใส่รหัสผ่านนะครับ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเนี่ย ระบบจะให้บอกว่าเอ่อให้ให้ใส่นะครับ ทั้งหมด แปด ตัว และท่านจะต้องกดในส่วนของอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ confirm password ก็คือใส่รหัสสองครั้งนั่นเองนะฮะเพราะนั้นมันจะขึ้นเครื่องหมายเนี่ยครับ เครื่องหมายถูกตูตูตรงนี้สีเขียวๆท่านเห็นไหมครับนะ เมื่อท่านกดตรงนี้แล้วปุ๊บท่านอาจจะมากดปุ่มเรียบร้อยข้างล่างก็ได้นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ เห็นไหมพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้ท่านติ๊กตรงนี้ฮะเห็นไหมติ๊กตรงนี้แล้วกดคำว่า create password นะครับ เมื่อท่านกด create password ตรงนี้นะครับนะฮะ create password ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามานะมาสู่ในหน้านี้ครับให้ท่านกดคำว่า start นะครับ เมื่อท่านกดคำว่า start เสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านก็มากดปุ่ม start ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะนะครับกลับเข้ามาสู่ในเมนูนะครับ ซึ่งมันเป็นเมนู backup step หนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ให้คุณเนี่ยนะครับ ใส่สแกนลายนิ้วมือ หรือเราไม่สแกนลายนิ้วมือ เราก็กด cancel ตรงนี้เลยครับ กด cancel ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะกลับกลับเข้ามาสู่เมนูถัดไป นั่นก็คือ confirm your password หมายความว่าคุณจะต้องใส่ password ที่คุณตั้งไปเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับพอท่านใส่เรียบร้อยปุ๊บท่านก็มากดปุ่ม confirm นะครับเนี่ยฮะกดใส่แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาใส่กดปุ่ม confirm ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะเข้ามาในเมนูของ ตรงนี้นะครับให้ท่านกดคำว่า view ตรงวงกลม นะครับตัวนี้สีขาวๆนี้แล้วก็กดในส่วนของ continue ครับ นะฮะกดไปเลยนะ นะครับมาสู่เมนูนี้เมนูนี้นะครับซึ่ง นะครับในส่วนของการเปิดกระเป๋า Metamask หรือ Crypto Wallet นั้น ถือว่า ตรงนี้สำคัญมาก นะครับสิบสองวลีครับระบบมันจะแจ้งให้ อ่าให้เราเห็น นะครับเห็นสิบสองวลีนะครับสิบสองวลีเนี่ยคือสิบสองวลีเป็นคำคำนะครับ สิบสองวลีมีความสำคัญอย่างไรบ้างบอกว่าสำคัญมากๆนะครับ ท่านจะต้องรักษาสิบสองวลีวลีเนี่ยนะครับเทียบเท่าชีวิตท่านเลยก็ว่าได้ นะครับผมจะสอนนะครับ ลูกศิษย์บอกว่า นะฮะทุกคนจะต้องเก็บสิบสองวลีแล้วจะต้องเก็บไว้ให้อย่างมิดชิดห้ามให้ใครเห็นห้ามถ่ายรูปเก็บไว้ นะครับห้าม เอาไปเก็บไว้บนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆห้ามเด็ดขาดครับท่านจะต้องจดสิบสองวลีใส่สมุด นะครับไว้ นะครับอย่างต่ำก็สองสามเล่มนะ นะครับอย่างต่ำสองสามเล่มเมื่อท่านกดเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็มากดของ confirm นะครับตรงนี้สิบสองวลีเนี่ยนะครับ เมื่อท่าน กด confirm เสร็จ continue นะฮะขออภัยครับ continue ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาในหน้านี้ท่านก็นำว่าไอ้ เลขหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนท่านก็กดครับกดกดกดลงไปนะครับเมื่อท่านกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใส่ลงไปจนครบท่านก็ ตรวจเช็คดูว่าคำคำนั้นอย่างเช่น หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแซลมอนหมายเลขสาม iron ตรงนี้มันตรงไหมนะครับถ้ามันตรงตามหมายเลขที่เราต้องการนะครับระบบก็จะขึ้นตรงนี้ครับคำว่า success เห็นไหม นะครับ success ท่านก็กด complete backup เลยนะครับเมื่อท่านกด complete backup ตรงนี้ปุ๊บระบบก็จะแจ้งบอกว่าโอ้โหยินดีด้วยนะครับท่านได้ เปิดกระเป๋า นะครับสร้าง Account ในส่วนของ Crypto Wallet ที่ชื่อว่า MetaMask เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็กดคำว่า done ตรงนี้เห็นไหมครับพอกดคำว่า done ตรงนี้นะครับก็จะมี pop up นะครับตัวหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับท่านไม่ต้องไปสนใจท่านกดคำว่า no thanks นะครับไม่ละขอบคุณนะครับมันก็จะกลับเข้ามาสู่ในเมนูหน้าหลัก ของ นะครับ MetaMask นั่นเอง นะครับซึ่งในเมนเมนู ที่เข้ามาในช่วงแรกเนี่ยนะครับในส่วนของ Crypto Wallet MetaMask นะครับเขาจะให้เป็นบล็อกเชนของ Ethereum ก่อนแต่ว่าถ้า เพื่อนๆทำธุรกรรมเกี่ยวกับบล็อกเชนไหนท่านก็จะต้องไปเปลี่ยนบล็อกเชนดังนั้นเนี่ยในส่วนของนักธุรกิจ Solution นะครับคุณก็จะต้องไปเปลี่ยนบล็อกเชนก่อนนะครับก่อนจะไปเปลี่ยนบล็อกเชนนะครับถ้าหากว่ามันมีเมนูนี้ตรงนั้นท่านก็กดคำว่า no thank ก่อนนะ นะครับเมื่อกดคำว่า no thank เสร็จแล้วปุ๊บเราไปเปลี่ยน นะครับในส่วนของบล็อกเชนกันในส่วนของแพลตฟอร์มของ Solution นักธุรกิจอ่า Solution นั้นก็ไปเปลี่ยนครับไปเปลี่ยนที่นี่นะครับไปคลิกตรง Ethereum Main Network นะครับเมื่อท่านคลิกตรงนี้แล้วปุ๊บนะครับก็อย่างนี้ครับก็จะขึ้นมาในเมนูของนะครับการ ที่เราจะเปลี่ยน ในส่วนของบล็อกเชนนะครับก็มากดคำว่า Add Network ตรงนี้ นะครับเมื่อท่านกด Add Network ตรงนี้นะครับเมนูก็จะเด้งขึ้นมาคุณก็มากดในส่วนของ Polygon Mainnet นะครับเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มของ Solution นั้นใช้บล็อกเชนของ Polygon นั่นเองนะครับเมื่อนะครับคุณกดอ่า Polygon Mainnet ไปแล้วเนี่ยครับก็จะเข้ามาสู่ในเมนูนี้ครับคุณก็มากดคำว่า Approve เห็นไหมฮะกด Approve เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เข้ามาในส่วนของเมนู Switch to Network ครับคุณกดตรงนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ท่านก็มากดคำว่า Got it นะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับตัวข้างบนก็จะเป็นในส่วนของ Polygon นะครับเป็นบล็อกเชนของ Polygon ซึ่งตัวของบล็อกเชนของ Polygon เนี่ยมันก็จะมีเหรียญประจำแพลตฟอร์มของเขาก็นั่นก็คือเหรียญ Matic นั่นเองนี่นะครับเรียบร้อยอ่าทีนี้ เราจะไปตั้งค่าที่อยู่เหรียญ ซึ่งความพิเศษความสุดยอดของแพลตฟอร์มของ Solution ก็คือนะครับเรานะครับได้เพิ่มนะครับวิธีการเพิ่มที่อยู่เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับที่เราใช้ในเรื่องของการรันระบบแล้วก็เหรียญประจำแพลตฟอร์มนั่นก็คือ ยู เอส ดี ที แล้วก็เหรียญ Buso อย่างง่ายๆนะครับวิธีการก็คือคุณก็มาตรงเมนูนี้นะครับเนี่ยมากดปุ่มตรงเมนูคล้ายๆลูกกระตาตรงนี้นะครับเราเรียกว่าปุ่มเบราว์เซอร์นะครับเพื่อที่จะไปเข้าสู่เว็บ สามจุดศูนย์ ของ Solution นะครับเมื่อท่านมาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับให้ท่านมากดตรงนี้ครับ Search or Type ยู อาร์ แอล เห็นไหมติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับพอติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยให้ท่านไปพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์ตรงนี้นะครับอ่า พิมพ์คำว่า solution dot bit นะเมื่อท่านพิมพ์คำว่า solution dot bit เข้าไปแล้วมันก็จะเข้ามาสู่ในเมนูนี้ท่านไปกด connect ตรงนี้นะครับ กด connect เสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้ท่านมาที่ตรงนี้ครับมากดคำว่า login นะฮะกด login เสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านก็มาตรงนี้ครับตรง enter ไอ ดี ตรงนี้นะครับท่านมาเขียนรหัสอะไรก็ได้รหัสหนึ่งรหัสสองรหัสสามนะครับ enter ไอ ดี ตรงนี้แล้วก็มากดคำว่า view นะครับเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับมากดคำว่า view ตรงนี้ พอกดคำว่า view ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับท่านก็มากดขีดสองขีดที่อยู่ข้างบนด้านขวามือ นะครับ และก็มองลงมาทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นเมนูคำว่า Smart Contract ครับ ท่านมากดตรงนี้ นะครับ เมื่อท่านกดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็เข้ามาสู่ในเมนูนี้นะครับ ก็คือจะมีแถบนะครับ สีฟ้าสีขาวสีอะไรแบบนี้นะครับ ให้ท่านเลือก ถ้าท่านมองไม่เห็นให้ท่านเลื่อนนะครับ ให้ท่านเลื่อน ให้ท่านไปเลือก add ยู เอส ดี ที to MetaMask ก็คือเป็นการเพิ่มที่อยู่กระเป๋า ยู เอส ดี ที ไปสู่หน้ากระเป๋า MetaMask นั่นเองกดเลยนะครับ ท่านกดตรงนี้สีขาวๆตรงนี้นะครับ แล้วท่านมากดตรงนี้ครับ add token นะครับ ก็จะเสร็จในเรื่องของการตั้ง ตั้งที่อยู่เหรียญ หรือใส่ที่อยู่เหรียญ ยู เอส ดี ที ไปที่กระเป๋านั่นเอง นะครับ เมื่อท่านเพิ่มที่อยู่ ยู เอส ดี ที ไปแล้ว เราก็จะต้องเพิ่มที่อยู่เหรียญบูโซครับ นะครับ เพิ่มที่อยู่เหรียญบูโซ นะครับ คุณก็มา add ที่อยู่ นะครับ add Buso to MetaMask เสร็จแล้วปุ๊บก็มาทำเหมือนเดิมครับ add a token ท่านจะสังเกตเห็นตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า import นะครับ token successful อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มากดตรงปุ่มเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ฮะ อ่าปุ่มลูกอ่าสัญลักษณ์กระเป๋าตรงนี้นะครับ ท่านก็จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ระบบของที่อยู่เหรียญต่างๆ ที่เราได้ติดตั้งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Matic เหรียญ ยู เอส ดี ที เหรียญบูโซ นะครับ ได้เข้ามาอยู่หน้ากระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เป็นอันว่าเสร็จพิธี นะครับ เสร็จวิธีการในเรื่องของการติดตั้งกระเป๋า นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับนักธุรกิจหรือเพื่อนๆนะครับ ที่ทำธุรกิจตัวอื่นเนี่ย ถ้าอยากจะเพิ่มที่อยู่เหรียญ Matic ทำยังไงก็อ่าที่จริงแล้วท่านก็ไปเอาที่อยู่เหรียญ Matic มานะครับ แล้วก็มา import นะครับ import token ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปสามารถที่จะไปเพิ่มในส่วนของ custom ใส่ address กระเป๋าเข้าไปนะครับเอ่อใครที่อ่าอยากรู้นะครับ ก็ทักมาที่อ่าฝากฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะติดต่อกลับนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ โอเคนะฮะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ง่ายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการติดตั้งกระเป๋า คริปโตวอลเล็ตที่ชื่อว่า MetaMask นะครับ ไม่ได้ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆครับนะเป็นสิ่งที่พวกเราในฐานะของนักธุรกิจออนไลน์ ในฐานะของคนที่จะเข้ามา แบ่งเค้กส่วนแบ่งทางการตลาด นะครับ ของเศรษฐกิจดิจิทัลที่มันมีมูลค่าเกือบ สามหมื่น ล้านเนี่ยนะครับ เราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจครับทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราได้เหรียญตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ก็คือที่อยู่ address นะครับ ที่อยู่ address ของเรานะครับ เราควรที่จะจำนะฮะเนี่ยฮะสี่ตัวสุดท้าย นะครับ เพื่ออะไรครับ การจดจำตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกเรานั้นสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของเวลาเราทำธุรกรรมนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหากมันผิด นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องของการติดตามเหรียญนะครับ เนื่องจากว่า ในส่วนของ Crypto Wallet MetaMask นั้นเป็น Decentralized App นะครับ ไม่มีมนุษย์อยู่ข้างในนะครับ ระบบต่างๆทำงานด้วย Smart Contract นะครับ เพราะฉะนั้น การคัดกรองต่างๆ ความรอบคอบต่างๆ เป็นหน้าที่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะโอนก่อนที่จะรับโอนอะไรต่างๆนะครับ เราควรที่จะรู้จัก address หรือเลขบัญชีนะครับ กระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ ทุกท่านครับนี่นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะสมัครนะ อันนี้แถมให้สำหรับนักธุรกิจของ Solution เมื่อต้องการจะจะสมัครธุรกิจ Solution ทำยังไงครับ ท่านก็มาที่นี่ครับนะฮะท่านก็ไปกดตรงในส่วนของเมนู ตรงเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มานะครับปิดระบบมันก่อนนะครับ กากบาทตรงนี้กดกากบาทตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บก็มากดคำว่า done นะฮะกด done เสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านก็มากดปุ่มครับปุ่มบวกตรงนี้ครับพอกดปุ่มบวกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมาเข้ามาสู่หน้าเมนูเหมือนเดิมครับ หน้านี้นะครับ ให้ท่านกดตรง Search or Type ยู อาร์ แอล ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แตะเข้าไปติ๊กลงไปเลยนะครับ ไปพิมพ์ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า solution dot bit นั่นเองนะครับ เมื่อท่านพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็ ไปติ๊กตรงคำปุ่มตรง ข้างใต้แป้นพิมพ์นะครับนะครับ หรือว่าปุ่ม enter มันก็จะเข้ามาสู่ในเมนูนี้นะครับ ท่านก็มากดปุ่มนี้ครับ register นะครับ กดปุ่ม register มันก็จะเข้ามาในเมนูของการเริ่มต้นการสมัครหรือ register นั่นเองนะครับ ท่านสังเกตนะครับ ในส่วนของปุ่ม register ตรงนี้นะครับ จะมีหมายเลขหนึ่งอยู่ ให้คุณลบหมายเลขหนึ่งออกก็ได้นะครับ เพื่อความ เพื่อความอะไรนะครับ เพื่อความแน่นอนเนาะก็ใส่รหัสผ่านผู้แนะนำไป นะครับ แต่มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงคำว่า balance ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้จะมีคำว่า balance ยู เอส ดี ที ถ้าหากว่าเป็นไปลักษณะนี้แสดงว่าตัวของกระเป๋าเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อกับเว็บ สามจุดศูนย์ ของ solution dot bit นะครับ ท่านก็จะต้องไป ไปดูใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าตรงนี้เลขตรงนี้อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราจะสมัครแพ็กเกจเนี่ยสาม star เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ แต่ว่าถ้าเป็นห้า star ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ครับหกร้อยยี่สิบเหรียญนั่นเอง ก็ใส่ลงไป นะครับ ใส่ลงไปจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของการขั้นตอนในเรื่องของการสมัคร ต่างๆนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการสมัครต่างๆเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บผมจะนำมา สอนให้อีกทีหนึ่งทำคลิปให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ เขาบอกว่า ทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน เพื่อนๆครับ วันนี้ถ้าเรามีความรู้ที่มากพอ เรามีความรู้ความเข้าใจในส่วนของการทำธุรกิจนะครับ ออนไลน์ที่มากพอ มันก็จะเป็นเกราะกำบังทำให้เราสามารถที่จะทำธุรกิจด้วยความไม่เสี่ยงครับ แต่แน่นอนธุรกิจมันมีความเสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าจะธุรกิจอะไรนะครับ ดังนั้นตัวของพวกเราเองนะครับ ถ้าหากว่าเราจะหารายได้สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง อย่าขี้เกียจที่จะเรียนรู้ครับ เพราะความรู้จะเป็นเกราะกำบังให้เราอย่างดี ความรู้จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ความรู้จะทำเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะสามารถสร้างรายได้บนโลกของคริปโตได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้จึงเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องเรียนรู้เยอะๆนะครับอ่าอย่าอ่านหนังสือแค่นะครับสามบรรทัด อย่าดูคลิปในเรื่องของความรู้เหล่านี้เพียงแค่ไม่กี่นาที เพราะมันไม่สนุกครับ แต่ถ้าวันนี้คุณดูคลิปของผมแล้วเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะดูได้นะครับ จนมาจบจนจบนะครับ มาถึงตอนนี้แสดงว่าคุณมีความมุมานะพยายามนะครับ เพราะวันนี้คริปโตวอลเล็ตผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ ในระยะเวลาอันใกล้นี้ไม่ว่าจะภายในปี สอง ปี เศรษฐกิจดิจิทัลครับ เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีของบล็อกเชน เทคโนโลยีของ Smart Contract แล้วก็คริปโตเคอเรนซีมันจะเข้ามีเข้ามามีบทบาทนะครับในสังคมไทยเข้ามามีบทบาทในส่วนของพวกเราที่เป็นคนที่จะแสวงหาในเรื่องของการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับในสิ่งต่างๆที่เรายังไม่มีความรู้ที่มากพอนะครับ ท่านจงไปเสาะแสวงหาเรียนรู้กับโค้ชกับครูดีๆนะครับ ที่เขามีความจริงใจในเรื่องของการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปที่ดูในส่วนของการติดตั้งในส่วนของ Crypto Wallet ของผมมาจนถึงช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือใครที่มีปัญหาอะไรต่างๆ ในส่วนของกระเป๋า MetaMask ก็สามารถที่จะสอบถามผมฝากคอมเมนต์ไว้ ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะครับในคลิปหน้าผมก็จะนำมาในเรื่องของบางคนลืมจดสิบสองวลีนะครับจะไปเอาที่ไหนเนาะจะลืมจดสิบสองวลีไปเอาที่ไหนแต่ว่าในส่วนของแอปยังเปิดได้รหัสยังจำได้นะครับก็เพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของอ่ากรณีว่าเครื่องอาจจะน็อกเครื่องเราหายอย่างนี้ฮะโทรศัพท์เราหายจะทำยังไงนะครับสิบสองวลีมีความสำคัญมากนะครับเพื่อนๆครับท่านจะต้องรักษาสิบสองวลีท่านจะต้องจด นะครับอย่าถ่ายรูปเก็บไว้นะครับคลิปนี้น่าจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ